สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ เสียงอะไร ครับผม จากการสำรวจและการเดินตามตัวเนี่ยฮะ ผมเจอแล้วนะ อีกหลังหนึ่งฮะ โอ้สูงมากเลยถ่ายใต้รังอีกต่างหาก นู่นฮะ นู่นเลยนะครับ มองใต้รังนะครับเนี่ย ไม่เห็นชัดนะ ใหญ่มากครับผม นู่นเลยฮะ สูง ยี่สิบกว่าเมตรครับผม ตอนนี้ สุดยอดของความสูงเลยฮะ ทั้งสูงทั้งเปรี้ยวเลย แต่รังใหญ่นะ น่าลุ้นนะ อ๋อ นะฮะ เจอแล้วครับผม รังใหญ่ครับผม โอ้โห สูงมาก เจอแล้วครับ มองจนเจอนะ มันอยู่ที่ต้นไม้สูงนะครับนั่นนะฮะ ถ่ายใต้รังนะครับนะถ่ายใต้รัง ใหญ่ครับ สูงจังแต่ใหญ่มาก นู่นฮะ โอ้โห แหงนคอเลยเนี่ย คอตั้งเลย เก เฮ้ย เดินตามมาจนเจอนะฮะ เดินตามมาจนเจอ หลังนี้ไม่มีใครเอาได้แน่นะ สูงมากครับ ต้องใช้อุปกรณ์ ต้องใช้ลูกทอยเยอะนะ หามุมดีๆก่อน โอ้กว่าจะเจอนะฮะ หลังใหญ่นะครับ หลังใหญ่ ดูก่อนนะจะเพิ่มมีหลายรังนะ สุกอยู่นู่นเองนะ หัวน้ำใหญ่ฮะ ไม่เห็นเลย ดำๆนู่นนะฮะ ดำๆ ถ่ายใต้ใต้รังนะฮะ ก็เลยมองไม่เห็นนะ สูงจัดครับผม สูงจัด เมื่อยคอเลยนะ นู่นเลยนะครับ ยี่สิบกว่าเมตรครับผม ยี่สิบกว่าเมตรครับ สุดยอดเลย แถมมีเถาเครือด้วยนะครับ แถมมีเถาเครือด้วยนะ อันตราย เอายากเลยนะทางนี้ นู่นนะ เออ ถ่ายใต้รังนะฮะ ดำๆใหญ่ๆนั่นฮะ กลางกล้องฮะ มันสูงมากครับผม กล้องซูมไม่ถึงไง กล้องโทรศัพท์ซูมไม่ถึงนะ นู่น สุดยอดเลย ครับผมสองรังครับ วันนี้เจอสองรังฮะรังอ่อนหนึ่งรังนะ รัง แก่ใช้ได้แล้วฮะหนึ่งรัง ตัวหนามองด้วยตาเปล่านะครับ ใหญ่มากครับผมรังนี้ แต่สูง ต้องไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะ ต้องกลับไปเอาอุปกรณ์ก่อน นั่นฮะ ระหว่างงามไม้ รังใหญ่ดำๆฮะกลางกล้องนะ โอ้ยสูง สูงแหงนคอเลยนะ บนนู่น บนนู่นนะครับ บนนู่น เจอแล้ว ยังดีนะครับ ยังดีที่ยังเหลือไว้ให้เราเนี่ย ถ้ามองดีๆนะเกาะนี้มันเป็นเกาะ รกร้างนะครับ ต้นไม้สูง